เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับ No More Heroes สาม เกมจากสตูดิโอสุดแนว Grasshopper Manufacture ผู้สร้างเกมคลาสสิกประดับวงการอย่าง Killer เซเว่น Killer is Dead และ Lollipop Chainsaw กำลังจะมาลงให้กับเครื่อง PlayStation และ Xbox ทุกรุ่น พร้อมทั้ง พี ซี ฤดูใบไม้ร่วงนี้ครับ หลังจากที่ตัวเกมวางจำหน่ายกับเครื่อง Nintendo Switch ไปเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว โดยในเวอร์ชันนี้คอนโซลรุ่นใหม่จะปรับปรุงกราฟิก เพิ่ม frame rate และก็โหลดเร็วขึ้นด้วย สำหรับแฟนๆ ของซีรีส์ No More Hero หรือว่าแฟนของ Studio Grasshopper ก็ติดตามวันวางจำหน่ายกันให้ดีครับ ประเด็นที่ สอง ครับ Godzilla จะมาแจมในอัปเดตใหม่ของ Call of Duty ซีซั่นใหม่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ โดยข้อมูลนี้มาจากการที่ trailer ตัวล่าสุดของเกมมีเสียง Godzilla ในช่วงวินาทีท้ายๆครับ ช่วงหลังนี้ Call of Duty ถือว่ามาแปลกนะครับ นอกจากจะมีการอัปเดตตัวเกม ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ทีๆอย่างผิดหูผิดตา พวกเขายังพยายามจะเล่นโมเดลเดียวกับเกมยิงยอดนิยมอย่าง Fortnite คือพยายาม featuring กับชาวบ้านที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆไปเรื่อยๆ เพราะเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาก็เพิ่งจะ feature กับ Attack on Titan ครับ โดยมาเป็นทั้ง skin ตัวละครแล้วก็ skin ปืนด้วย สำหรับในครั้งใหม่นี้จะเป็นการ collab กับ Godzilla ก็ดูมีกิมมิคที่เหมาะสมอยู่ครับ เพราะเนื้อเรื่องของ Call of Duty Vanguard ภาคล่าสุดนั้น เกิดในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนเรื่องราวของจักรวาล Godzilla ก็เกิดขึ้นหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองพอดี ก็แถได้ว่ามีไทม์ไลน์ที่ต่อเนื่องสอดคล้องกันครับ เรียกว่ามีเบื้องหลังไอเดียที่น่าสนใจทีเดียว สำหรับใครที่เล่น Call of Duty Multiplayer หรือว่า Warzone กันอยู่เนี่ย ขอย้ำเตือนอีกครั้งนะครับว่าถ้า Warzone สอง ออกมาเปิดให้บริการเมื่อไหร่ตามข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้ skin ทั้งหลายของเดิมที่คุณทั้งเติมเงิน หรือว่าลงทุนลงเวลาเพื่อเล่นให้ได้มันมาเนี่ย มันจะไม่ตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายของวันนี้ครับ No Man's Sky อัปเดตใหม่ที่มีชื่อว่า Outlaw ให้คุณได้เล่นเป็นโจรสลัดครับ โดยรูปแบบการเล่นที่เพิ่มเติมเข้ามาในครั้งนี้ก็คือการที่ให้ผู้เล่นขับยานอวกาศออกไปนอกอาณาเขตที่ไร้กฎหมายควบคุม แล้วขนของเถื่อนกลับเข้ามาขายได้ โดยอาจจะถูกเจ้าหน้าที่หรือผู้รักษากฎหมายขัดขวางไล่จับ แต่คุณก็สามารถที่จะป้องกันตัว แล้วก็ต่อสู้เพื่อขัดขืนการจับกุมได้ครับ ฟังดูมันก็มีมิติความหลากหลายของ gameplay มากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผม research เนื้อหาของข่าวนี้เนี่ย ก็ได้เกิดข้อสงสัยขึ้นมาครับว่า เอ No Man's Sky เนี่ยทำไมยังอัปเดตอยู่นะ ก็เลยไปหาข้อมูลว่าเกมมันขายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ปรากฏว่าเกมนี้ขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะครับ ก็เลยมาคิดว่า เฮ้ย นี่มันปี สองพัน ยี่สิบสอง เกมออกมาตั้ง หก ปีแล้ว แล้วตามความเข้าใจของผมเนี่ย เกมไม่มีระบบเติมเงินใดๆด้วยนะครับ เรื่องนี้จึงสร้างความพิศวงให้กับผมมากพอสมควรเลยว่ามันเป็นไปได้อย่างไรสำหรับเกมที่วางขายมาแล้ว หก ปี ไม่มีระบบเติมเงินภายในเกม แล้วยังอัปเดตคอนเทนต์ต่อเนื่องแถมเป็นคอนเทนต์ใหญ่ๆนะ พลิกสถานการณ์จากเกมสุดห่วยที่ทุกคนสาปส่ง มาเป็นเกมที่อยู่เกือบจะครบ สิบ ปี โดยไม่ต้องพึ่งระบบเติมเงิน ผมว่านี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจสุดๆเลยครับ คือเท่าที่ผมค้นหาพบได้มาเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่าทางทีม No Man's Sky เนี่ยจะไม่ใช่ทีมพัฒนาใหญ่นะ ทีม Hello Game ไม่ใช่ทีมพัฒนาใหญ่ แล้วเงินที่เขาได้ในแต่ละครั้งที่มันมีการวางจำหน่ายใหม่เนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นยอดเงินที่เข้ามาให้กับบริษัทอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเป็น Exclusive สำหรับเครื่อง PlayStation นะครับ แน่นอนว่าการเป็น Exclusive ให้กับแพลตฟอร์มใดเนี่ย คุณน่าจะได้เงินเข้ามาก้อนหนึ่งอยู่แล้ว และหลังจากหมดสัญญา Exclusive เขาก็สามารถที่จะไปวางขายบนแพลตฟอร์มอื่นๆได้ ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังเป็นเกมที่ถูกเลือกไปลง Xbox Game Pass ด้วย ซึ่งก็ทำให้พวกเขาได้เงินมาจาก Microsoft อีกก้อนหนึ่งครับ ทุกครั้งที่มีการลงแพลตฟอร์มใหม่ๆ พวกเขาได้มียอดเงินเข้ามา ทำให้พวกเขาสามารถที่จะอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆได้ และเมื่อทุกครั้งที่มีการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆ ตัวเกมเดิมนั้นก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้น ทำให้มียอดขายสูงขึ้นในแต่ละครั้งครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจ น่าแปลกใจ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาจริงๆครับว่าทำไมส่วนผสมอะไรเกมมันถึงได้ออกมาในเป็นรูปแบบนี้ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้าประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ